งคลาทินาลาทิเลกะมะนิโย วะโต สาวกสังโฆ
ครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ มุสาวาทาเวรมณีสิกขามังอภิปูชยามะ อิมินาพุทโธภควา ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
วะโต อะระหะโต ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขา
สมาธิยามิ
อิมานิปัญ
สวากขาโต เยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ ขุททกนิกาย ในปาปวรรค แต่ว่าเราแบ่ง ตามปฏิทินปักขหานา ปกติก็ มีเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่ถึง สาธุมา เต วะ อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ